วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความรักด้วยกันนะคะและแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าความรักเนี่ยเราจะเปิดไปดูในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามใช่ไหมคะ ทั้งบทนี้จะพูดเกี่ยวกับความรักเลยตั้งแต่ข้อหนึ่งลงมานะคะแต่ขอพูดถึงข้อที่สิบสามก่อนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบสามนะคะบอกว่า ฉะนั้น สามสิ่งนี้ยังคงอยู่คือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ความรักในที่นี้ที่เราพูดถึงคือความรักในแบบของพระเจ้านะคะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะเพราะอะไรคะ เพราะพระเจ้าพระองค์เองทรงเป็นความรักค่ะในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักนะคะ พระเจ้าทรงเป็นความรักเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ข้อนี้เลยบอกว่า ความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุดนะคะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทำให้ความหวังเนี่ยกลายเป็นจริงนะคะถ้าไปเปิดดูพระคัมภีร์บางฉบับจะบอกว่าความเชื่อเนี่ยเป็นเหมือนโฉนดที่เราจะได้รับแล้วนะคะของความหวังของเรานะคะและความเชื่อก็ทำงานไม่ได้นะคะถ้าไม่มีความรักนะคะเพราะฉะนั้นความรักจะเป็นตัวขับเคลื่อนความเชื่อและความหวังจึงทำให้ความรักยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ การทำดีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของประทานฝ่ายวิญญาณหรือการเสียสละอะไรก็ตามนะคะถ้าเราไม่ได้ทำจากความรักเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงสามบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะพูดภาษาแปลกๆได้นะคะทั้งภาษามนุษย์ภาษาทูตสวรรค์นะคะ แต่ถ้าปราศจากความรัก สิ่งที่เราพูดไปก็เป็นเหมือนของฉาบที่แค่ส่งเสียงแป้งแป้งแป้งไปเท่านั้นเองนะคะและถ้าเรามีของประทานที่ยิ่งใหญ่นะคะเผยพระวจนะได้อย่างลึกอย่างถึงความล้ำลึกได้มีความรู้ต่างๆนะคะเราสามารถมีความเชื่อที่เคลื่อนภูเขาได้แต่เราไม่มีความรัก พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ บอกว่าแม้ข้าพเจ้าจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับคนยากไร้ยอมพลีกายเอาไปเผาไฟนะคะแต่ไม่มีความรักก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำดีเสียสละต่างๆบริจาคไปเยอะแยะมากมายนะคะหรือว่าให้เวลากับคนมากมายแต่ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้เกิดจากความรัก นั่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรักถึงยิ่งใหญ่มากนะคะในยอห์นข้อบทที่สิบสามข้อที่สามสิบห้าจะบอกว่าถ้าพวกท่านรักซึ่งกันและกัน คนทั้งปวงจะรู้ว่าพวกท่านเป็นสาวกของเรานะคะ ความรักของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราสำแดงผ่านทางการกระทำต่อผู้อื่นนั้นเป็นเครื่องบอกว่าเราเป็นคริสเตียนนะคะ ไม่ใช่บัตรประชาชนนะคะไม่ใช่อาเมนฮาเลลูยานะคะแต่ว่าความรักนั่นแหละความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเราจะทำให้คนทั้งปวงรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์นะคะ ถ้าความรักยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะลองมาดูไหมคะว่าความรักของพระเจ้าเป็นยังไงนะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงแปดนะคะ เราจะต้องเข้าใจว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยแตกต่างจากความรักของมนุษย์นะคะ เพราะว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยจะไม่มีวันสูญสิ้นนะคะความรักของมนุษย์สามารถเปลี่ยนไปได้นะคะชั่วข้ามคืนเลยนะคะแต่ความรักของพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนไม่ล้มเหลวเลยนะคะข้อแปดบอกว่าความรักนะคะ ความรักไม่เคยล้มเหลวไม่เลือนหายไม่กลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยไม่สิ้นสุดนะคะการเผยพระวจนะเนี่ย อาจจะสำเร็จลุล่วงสิ้นสุดไปการพูดภาษาแปลกๆก็จะถูกทำลายและเลิกไปนะคะแต่ความรักเนี่ย จะไม่สูญสิ้นนะคะความรักของพระเจ้าจะยิ่งใหญ่กว่าการเผยพระวจนะยิ่งใหญ่กว่าภาษาแปลกๆยิ่งใหญ่กว่าความรู้ต่างๆเพราะสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายแล้วก็จะหมดไปนะคะแต่ความรักจะยังคงอยู่นะคะ ความรักพระเจ้าทรงเป็นความรักและพระเจ้าก็ดำรงอยู่นิรันดร์กาลดังนั้นความรักก็จะดำรงอยู่ตลอดไปด้วยนะคะ และไม่เพียงแต่ที่ความรักไม่ไม่ ไม่สิ้นสูญและดำรงอยู่ตลอดกาลพระคัมภีร์ยังบอกว่าความรักของพระเจ้านั้นทนต่อทุกสิ่งคือจริงๆแล้วพี่น้องเนี่ยรู้จักพระคัมภีร์ข้อนี้ดีแต่วันนี้ขอยกฉบับขยายความเพราะว่าจะมีความหมายมากมายกว่าที่เราท่องกันนะคะในข้อที่เจ็ดนะคะความรักทนได้ต่อทุกสิ่งและทุกอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมอยู่เสมอที่จะเชื่อสิ่งที่ดีที่สุดของทุกคนความหวังของความรักไม่มีวันจางหายภายใต้ทุกสถานการณ์นะคะและทนต่อทุกสิ่งนะคะ ความรักของพระเจ้าจะอดทนนานในข้อที่สี่จะบอกว่าอดทนนานและมีความกรุณาและใจดีด้วยนะคะบางคนเนี่ยเขาอดทนนานก็จริงแต่เขาไม่ได้ใจดีกับเราเลยนะคะคู่สมรสของเรานะคะอดทนนานแต่ก็ไม่ใจดีตัวเราเองนะคะอาจจะอดทนค่ะพระคัมภีร์บอกให้เราอดทนแต่เราก็ไม่ใจดีกับเขาเราทำให้เขารู้ว่าฉันกำลังทนเธออยู่นะ <laughs> นะคะแต่ความรักของพระเจ้าจะไม่เป็นอย่างนั้นค่ะความรักของพระเจ้าจะอดทนนานกรุณาใจดีนะคะแล้วก็ บางคนเราอาจจะได้ยินเขาบอกว่าฉันรักคนคนนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วฉันทนเขาไม่ได้อีกแล้วนะคะแต่ความรักของพระเจ้าทนได้ทุกสิ่งค่ะไม่อ่อนกำลังไม่หมดไปนะคะเมื่อความรักของพระเจ้าอยู่ในคุณคุณก็จะสามารถทนได้เช่นกันนะคะ พระเจ้าจะไม่บอกให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะคะถ้าพระองค์บอกให้เรารักซึ่งกันและกันแสดงว่าเรามีความสามารถที่จะรักได้เราจะทนได้นะคะ แม้ในธรรมชาติของเราเราอาจจะอยากจะล้มเลิกไปอยากจะยอมแพ้แต่ความรักของพระเจ้าที่อยู่ภายในเรานะคะจะไม่อนุญาตให้เราเลิกจะผลักดันเราไว้ให้เราทนต่อทุกอย่างได้ไม่อ่อนกำลังไม่จางหายไปนะคะ ในข้อที่ห้านะคะความรักไม่ประพฤติตนในทางที่ไม่เหมาะสม ความรักซึ่งก็คือความรักของพระเจ้าในเราไม่ยืนกรานในสิทธิ์ของตนหรือในทางของตนเพราะไม่แสวงหาประโยชน์เพื่อตนเองนะคะ ความรักของพระเจ้าที่ทำงานอยู่ภายในเราเนี่ยจะไม่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองจะไม่ยึดเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ การที่เราวางผลประโยชน์ของคนอื่นไว้เหนือตัวเองเนี่ยมันจะเป็นมาตรวัดอย่างหนึ่งนะคะเป็นเกณฑ์วัดว่าเรากำลังเดินอยู่ในความรักของพระเจ้าหรือเปล่านะคะ หลายๆครั้งเนี่ยคนก็จะเดินตามอย่างเนื้อหนังตามอย่างโลกเราจะได้ยินนะคะคนจะพูดว่า ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ยฉันเป็นคนตรงๆไงฉันก็พูดตรงๆไม่ว่าเราจะพูดหรือทำร้ายคนอื่นแค่ไหนเขาก็ยังจะพูดอย่างนี้ เขาจะบอกว่า ฉันมีสิทธิ์ของฉันน่ะ ก็ฉันจะทำทุกอย่างตามสิทธิ์ของฉันมันเป็นสิทธิ์ของฉันไง แต่ในข้อนี้บอกว่าความรักนะคะไม่ยืนกรานในสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ความรักของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยถ้าเราเรายังยืนกรานในสิทธิ์ของตัวเราเองอยู่เราก็ยังไม่สามารถดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้าได้นะคะเราจะไม่มี ไม่สามารถเชื่อพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ไม่สามารถใช้ความเชื่อในการรับตามพระสัญญาของพระเจ้าได้นะคะ จนกว่าเราจะเข้าใจจนกว่าเราจะดำเนินชีวิตในความรักแบบพระเจ้านะคะ ข้อที่ห้าท่อนหลังนะคะบอกว่าความรักคือความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้น ไม่หงุดหงิดง่าย ไม่ว้าวุ่นไม่ขุ่นเคืองนะคะไม่คิดบัญชีความผิดที่ผู้อื่นทำกับตนไม่สนใจต่อความผิดที่ทำให้ตนเจ็บปวดนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณยังเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ขี้หงุดหงิดคิดเยอะเก็บความแค้นเอาไว้จดจำความผิดที่คนอื่นทำกับคุณ ตัวนี้เป็นมาตรวัดความรักของพระเจ้าได้นะคะ พระคัมภีร์สอนให้เราอย่าตัดสินผู้อื่นนะคะแต่มีคนหนึ่งที่เราควรจะต้องตัดสินคือตัวของเราเองวัดตัวของเราเองกับพระวจนะของพระเจ้าว่าเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเรายังคงจดจำความผิดที่ผู้อื่นทำกับเราอยู่นะคะเราก็ยังไม่ได้ดำเนินอยู่ในความรักนะคะ ถ้าเราดำเนินอยู่ในความรักแบบพระเจ้าถ้าเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไม่จดจำความผิดนะคะเราจะไม่สนใจต่อความผิดที่คนอื่นทำกับเราไว้นะคะเราจะไม่เอาเขาไปประจานเราจะไม่บอกคนอื่นว่าอ๋อคนนี้เขาทำไม่ดีกับเราเลย แต่ว่านะคะเราจะเดินอยู่ในความรักค่ะเราจะทำดีต่อเขาแต่เขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะแย่ยังไงแล้วเราก็เล่าให้เขาฟังนะคะความแย่ของเพื่อนที่ทำกับเราแต่เราเลือกที่จะเดินอยู่ในความรักค่ะอธิษฐานเผื่อเขาตลอด อย่างนี้ยังไม่เดินอยู่ในความรักจริงๆนะคะเรายังจดจำยังไม่ปล่อยให้สิ่งที่เขาทำผิดต่อเรานั้นออกไปจากเราได้นะคะถ้าคุณยังเดินอยู่ในความรักคุณจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลยนะคะ การที่คุณยังจดจำความผิดของผู้อื่นเท่ากับคุณจะไม่สามารถเชื่อในส่วนดีของผู้อื่นได้ ความรักตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะจะตรงข้ามกับความรักของพระเจ้าความรักของมนุษย์เนี่ยพร้อมที่จะเชื่อในส่วนที่แย่ที่สุดของผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ พร้อมที่จะมองหาข้อไม่ดีคอยจับผิดผู้อื่นนะคะหาข้อเสียของเขากล่าวหาเขาหรือพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีนะคะ เวลามีคนมาพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีให้เราฟังเราจะทำยังไงคะ ไม่สนใจเราจะตอบไปนะคะตอบว่าอืม ขอบคุณนะคะแต่ฉันเลือกที่จะเชื่อในส่วนที่ดีที่สุดของผู้อื่น ฉันปฏิเสธที่จะเชื่อในส่วนที่ไม่ดีของใครก็ตามนะคะเราบอกเขาไปได้เลยอย่างนี้นะคะเรารู้ไหมว่าส่วนใหญ่เรื่องราวที่คนอื่นเขามาเล่ากันน่ะเป็นแค่ข่าวลือเพราะเป็นการฟังความข้างเดียวเป็นแค่คนคนเดียวข้างเดียวที่เล่าเท่านั้นเองนะคะความรักของพระเจ้าเนี่ยจะพร้อมเสมอที่จะเชื่อในส่วนดีและดีที่สุดของผู้อื่นนะคะเพราะพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นความรักใช่ไหมคะพระองค์ก็เชื่อพร้อมที่จะเชื่อในส่วนดีที่สุดของเราด้วยเช่นกันนะคะ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่บอกว่าเพราะความรักของพระคริสต์ ผลักดันเราอยู่นะคะเมื่อเราบังเกิดใหม่เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราและพระวิญญาณและความรักของพระเจ้านั้นแหละจะผลักดันเราให้เราเชื่อในส่วนที่ดีที่สุดของผู้อื่นอยู่เสมอนะคะให้เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอ นะคะดังนั้นนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเราเองเป็นคนขี้น้อยใจนะคะแต่ให้ความรักของพระเจ้าผลักดันเราขับเคลื่อนเรานะคะเราจะไม่ขี้น้อยใจเราจะไม่ขี้หงุดหงิดไม่เก็บความแค้นนะคะแล้วก็ไม่จดจำความผิดที่ผู้อื่นทำกับเรานะคะ ถ้ามีคนมาทำไม่ดีกับเราพูดไม่ดีเกี่ยวกับเราเราจะทำยังไงคะ อาจารย์หญิงบอก ไม่โกงค่ะอ๋ออธิษฐาน อธิ อธิษฐานเผื่อเขาถูกต้องค่ะ ถ้ามีคนทำผิดกับเรานะคะ เราจะไม่ตอบโต้เขาไม่วิจารณ์เขากลับไม่พูดแย่กลับไม่ใช่แรงมาแรงไปนะคะเราก็จะ ถ้าเราทำแบบนี้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยก็จะไม่ดีนะคะ อย่าแก้แค้นความผิดที่ใครทำกับเรานะคะแต่ดำเนินอยู่ในความรักไว้เพราะความรักนะคะไม่คิดบัญชีความผิดที่คนอื่นทำกับเรานะคะ เราจะไม่มีส่วนทำให้ใครสะดุดถึงแม้ว่าเขาทำเราก็ตามนะคะสิ่งนั้นจะย้อนกลับมา ให้กับเราถ้าเราทำแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิญญาณหรือฝ่ายร่างกาย เราจะไม่ต้องการให้มีสิ่งใดขัดขวางการเจริญเติบโตในฝ่ายวิญญาณของเราถูกไหมคะเราจะไม่เปิดโอกาสให้มารเข้ามาลักเข้ามาฆ่าเข้ามาทำลายเราเพราะฉะนั้นเมื่อมีคนทำไม่ดีกับเราทำอย่างที่อาจารย์หญิงบอก อธิษฐานค่ะ อธิษฐานให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการกับความผิดของเขาและเดินอยู่ในความรักและเราจะมีสุขภาพทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณที่ดีด้วยนะคะ ในโรมบทที่สิบสามข้อสิบนะคะบอกว่าความรักจะไม่ทำร้ายเพื่อนบ้านของตน เพื่อนบ้านในที่นี้รวมถึงคู่สมรสด้วยคู่ คู่สมรสของเราญาติพี่น้องของเขานะคะพี่น้องที่คริสตจักรนะคะเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะคู่ค้าของเราลูกค้าซัพพลายเออร์ทั้งหมดเพื่อนบ้านของเราทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราตั้งใจดำเนินชีวิตด้วยความรักแบบพระเจ้าหมายความว่าเราจะไม่ทำร้ายหรือทำสิ่งร้ายๆต่อใครเลยก็ตามนะคะ เมื่อมีปัญหาไม่ว่าจะกับคู่สมรสไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนใดๆก็ตามให้เราคิดอยู่เสมอว่า ความรักจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะ วันนี้เวลาอาจจะมีน้อยอยากให้เรามา อ่านนะคะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงแปดในฉบับขยายความด้วยกันนะคะ ความรักอดทนนานและมีความกรุณาและใจดีความรักไม่เคยอิจฉาไม่เดือดพล่านด้วยความหึงหวงไม่อวดตนหรือโอ้อวดด้วยความทะนงไม่แสดงตนอย่างหยิ่งผยองไม่หลงตัวเอง ผยองและพองโตด้วยความจองหองไม่หยาบคายไม่ไร้มารยาทและไม่ประพฤติตนในทางที่ไม่เหมาะสม ความรักความรักของพระเจ้าในเราไม่ยืนกรานในสิทธิ์ของตนหรือในทางของตน เพราะไม่แสวงหาประโยชน์เพื่อตนเอง ไม่หงุดหงิดง่ายหรือว้าวุ่นหรือขุ่นเคือง ไม่คิดบัญชีความผิดที่ผู้อื่นทำกับตน ไม่สนใจต่อความผิดที่ทำให้ตนเจ็บปวด ไม่ยินดีเมื่อมีความอยุติธรรมหรือความไม่ชอบธรรม แต่ยินดีเมื่อความถูกต้องและความจริงมีชัยชนะ ความรักทนได้ต่อทุกสิ่งและทุกอย่างที่เกิดขึ้น พร้อมอยู่เสมอที่จะเชื่อสิ่งที่ดีที่สุดของทุกคน ความหวังของความรักไม่มีวันจางหายภายใต้ทุกสถานะ และทนต่อทุกสิ่งโดยไม่อ่อนกำลัง ความรักไม่เคยล้มเหลว ไม่เคยเลือนหายไป หรือกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัย หรือสิ้นสุดลง ส่วนการเผยพระวจนะของประทานในความติในพระประสงค์และน้ำพระทัยอันศักดิ์สิทธิ์นั้นจะสำเร็จสิ้นสุดลง ส่วนการพูดภาษาแปลกๆนั้นจะถูกทำลายและเลิกไป ส่วนความรู้นั้นจะสิ้นสุดลง มันจะสูญเสียคุณค่าและถูกแทนที่ด้วยความจริง วันนี้นะคะ เราได้รู้แล้วว่าความรักยิ่งใหญ่ ความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่ที่สุด และความรักของพระเจ้าไม่เหมือนกับความรักของมนุษย์เลยนะคะ แต่เรานะคะในที่นี้เป็นผู้เชื่อแล้วนะคะ ความรักของพระเจ้าได้เทหลั่งลงมาในวิญญาณของเราแล้วผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเรามีความสามารถที่จะรักผู้อื่นได้ ให้ความรักของพระเจ้า ความรักของพระคริสต์เป็นตัวผลักดันเรานะคะ ให้เรารักผู้อื่นแสดงออกมาด้วยการกระทำนะคะ และเราจะได้มีสุขภาพที่ดีทั้งฝ่ายกายฝ่ายวิญญาณ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าด้วย ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พ่อขาลูกขอบคุณพระองค์ค่ะสำหรับข้อพระคัมภีร์วันนี้ที่ตกลงมายังพวกของพวกเราทุกคน ลูกรับไว้และลูกนำไปปฏิบัติตาม ขอบพระคุณพระองค์ที่เราจะรักผู้อื่นได้ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรัก อดทนต่อผู้อื่นได้ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงอดทนต่อเรา และเชื่อในส่วนดีของพวกเขาอยู่เสมอ และเดินในความรักของพระองค์ตลอดเวลา ลูกขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซู เอเมน.